สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็นคันที่ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Harley-Davidson Road Glide CVO รถปี สองพันสิบสอง ค่ะ สีนี้คนไทยเรียกว่าแพนด้านะคะ น้องแพนด้าคันนี้ค่ะลูกค้า สเปค CVO ก็ต้องเป็นสเปคเมกา หนึ่ง HD นะคะ เครื่องยนต์ CVO ค่ะ หนึ่งร้อยสิบ Cubic หนึ่งพันแปดร้อย cc ค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับน้องแพนด้าค่ะลูกค้า Harley-Davidson Road Glide CVO รถปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับ CVO นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์พิเศษ Screamin Eagle หนึ่งร้อยสิบ Cubic ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย cc จากโรงงานนะคะจะเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องดำฝาดำจากโรงงานนะคะลูกค้าสเปคเมกา หนึ่ง HD นะคะสีของน้องค่ะเป็นสีพิเศษเฉพาะ CVO นะคะมีชื่อสีว่า White Gold Pearl Starfire Black with Real Smoke Graphic ค่ะ ชื่อของน้องนะคะมีความหมายค่ะลูกค้า White Gold Pearl นะคะก็คือไข่มุกค่ะ จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ Starfire Black with Real Smoke ค่ะ ก็คือจะเป็นลวดลายสีดำมีประกาย glitter แล้วก็จะเป็น Smoke นะคะก็คือควันบุหรี่นะคะจะเป็น รูปทรงควันบุหรี่นะคะ เชื่อมต่อกันค่ะ ตั้งแต่ชุดบังโคลนหน้านะคะ ชุดหน้ากากค่ะ ถังน้ำมันนะคะ ลูกค้ายาวไปจนถึงกระเป๋าหลังเลยค่ะ แต่คนไทยนิยมเรียกว่าน้องแพนด้าเพราะว่าสีของน้องจะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะสำหรับสีนี้นะคะใน CVO เนี่ยฮอตฮิตที่สุดเลยค่ะ สีนี้เรียกได้ว่าเป็นสีที่หายากแล้วก็ขายดีมากๆค่ะ Limited Edition แบบสุดๆนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้เต็มคาราเบลค่ะลูกค้า อย่างแรกเลยนะคะก็จะมาพร้อมกับท่อนะคะ ปลายท่อก็เป็น CFR นะคะ กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ คันนี้นะคะล้อหน้าเป็นของ PM ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ พร้อมจานด้วยนะคะ โช้คหน้าค่ะเป็นโช้คหน้า Arlen Ness นะคะ พร้อมกับที่ครอบโช้คของ Arlen Ness ค่ะ ส่วนโช้คหลังนะคะเป็นโช้คหลัง JC Bagger นะคะ เป็นโช้คหลังแบบถุงลมนะคะลูกค้า แล้วก็สำหรับ CVO ค่ะจะมาจะมาพร้อมกับฟุตบอร์ดพิเศษ คันเบรกพิเศษสำหรับ CVO อยู่แล้วนะคะ กลางถังน้ำมันค่ะ เวลาที่เราบิดปุ๊บนะคะนี่ค่ะ Custom Vehicle Operation นะคะก็จะติดขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เป็นเกจ์น้ำมันดิจิตอลนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ของ CVO ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ชุดลำโพงก็จะมีลำโพงเสียงทุ้มลำโพงเสียงแหลมนะคะ แล้วก็คันนี้ใส่ เครื่องเล่นมาเพิ่มค่ะ เป็นเครื่องเล่นของ Pioneer นะคะสำหรับแฮนด์ค่ะ เป็นแฮนด์สูง สิบสี่ นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon ค่ะ กระจก Arlen Ness นะคะ ลูกค้า ไปดูด้านหน้ากัน ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี HD แท้นะคะ มีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ชิวหน้าเป็นชิวหน้า smoke สูง สิบสอง นิ้วค่ะ หล่อเลยค่ะสำหรับน้องแพนด้านะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของน้องแพนด้านะคะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD ค่ะ ไฟสปอตไลท์ HD นะคะ คันเกียร์ HD ค่ะ ก้านเกียร์ HD เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้รถปี สิบสอง นะคะ เลขเกียร์ สิบสอง ค่ะลูกค้า ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านก็จะมีเป็นโลโก้ Harley-Davidson เป็นรูปหัวกะโหลกแบบนี้ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านเลยค่ะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เบาะเป็นเบาะ CVO ค่ะ นี่ค่ะ หล่อมากนะคะ หล่ออมตะตลอดกาลค่ะสำหรับน้องแพนด้าเป็นสีที่แอดมินชอบมากๆ ชุดท้ายล่า CVO ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบเว้าท่อแบบนี้เลยค่ะ ตรงตามฉบับเป๊ะค่ะสำหรับราคาค่าตัวของน้องแพนด้านะคะ ตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทัก inbox นะคะ หรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปกับ Harley-Davidson Road Glide CVO น้องแพนด้าคันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ